มาต่อที่วงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับสมเกียรติจันทราครับลัดฟ้าเตรียมไปสู้ศึกโมโตทูสนามที่ 10 ที่ออสเตรียนะครับเจ้าตัวเผยว่าร่างกายและก็จิตใจสมบูรณ์พร้อมลงแข่งขันแล้วครับ ความเคลื่อนไหวของสมเกียรติจันทราครับนักบิดชาวไทยในการแข่งขันรถจักรยานยนต์ทางเรียบระดับเวิลด์กรังด์ปรีซ์รุ่นโมโตทูนะครับเจ้าของหมายเลข 35 นะครับสังกัดทีมแข่งอิเดมิสึฮอนด้าทีมเอเชียก็ลงแข่งขันแบบเต็มฤดูกาลต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 เมื่อช่วงกลางดึกวันนี้นะครับนักบิดดาวรุ่งชาวไทยวัย 22 ปีออกเดินทางสู่ประเทศออสเตรียเรียบร้อยก็สมทบกับต้นสังกัดแล้วครับเข้าร่วมการแข่งขันในสนามที่ 10 ประจำปีนี้ที่ Red Bull Ring รายการ Styrian Grand Prix ครับระหว่างที่ 6-8 สิงหาคมนะครับโดยมีดร.อารักษ์พรประภารองประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเดินทางไปส่งและให้กำลังใจถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับ สมเกียรติก็บอกเลยครับว่าการได้กลับมาที่เมืองไทยในช่วงพักเบรกครึ่งฤดูกาลกลับมาอยู่ครอบครัวพบเจอเพื่อนๆโดยเฉพาะแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยที่คอยส่งกำลังใจให้ตลอดนะครับก็รู้สึกเหมือนได้ชาร์จแบตแล้วครับเติมพลังให้กับตัวเองตอนนี้ความฟิตร่างกายและจิตใจก็เต็มร้อยนะครับมั่นใจว่าจะสามารถเก็บทุกแต้มในสนามที่เหลือนะครับตามเป้าที่ตั้งไว้คือตำแหน่งท็อป 5 ในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับ